สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็มาไลฟ์นอกสถานที่นะครับวัดเขาสมอแขง ซึ่งเป็นวัดใหญ่มากๆแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายโดยเฉพาะ หลวงปู่ เจ้าขุนเณร นะครับผม เพื่อจะเข้าบรรยากาศในการ ไลฟ์ครั้งนี้ เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วเกี่ยวกับอดีตพระสงฆ์องค์เจ้า ตัวละครสองคนก็คือหลวงตาสินทรัพย์ และก็แพรรี่ ปริญญาเก้าประโยค หลวงตาสินทรัพย์นี่ไม่น่าจะจบอะไรเลยนะท่านเป็นพระป่าท่านเป็นพระบ้าน แต่ก็ไม่รู้เป็นยังไงมีคนนับหน้าถือตา มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเยอะจริงๆครับ การเทศของท่านก็พูดจาภาษาพ่อขุนรามคำแหง มันก็ต้องเอะใจเดี๋ยววะ ผมฟังแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบนะทั้งๆที่ผมเป็นคนที่พูดจา หยาบคายอยู่แล้ว แต่เราเห็นเออเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเปล่าวะ อ้าว แต่เราก็มา ย้อนไปถึงหลวงพ่อคูณอ้าว ท่านก็พูดอย่างเงี้ยกูกูมึงมึงเออเราคิดมากไปเองหรือเปล่า กรณีที่แม่ชี มามอบรถ บี เอ็ม คันละเจ็ดล้านให้หลวงตาสินทรัพย์ก็โดนโจมตีกันเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะแพรรี่ แพรรี่มหาภัยวัน ท่านมีความรู้ เรื่องพระพุทธศาสนาเบอร์ต้นๆของประเทศไทย เก่งมากๆและท่านก็มาวิพากษ์วิจารณ์ หลวงตาว่าทำไมหลวงตา ไม่บอกลูกศิษย์ว่าเอารถ ราคาเจ็ดล้านมามอบให้ทำไม อืม หลวงตาก็ออกมาไลฟ์ว่าตอบคำถามของแพรรี่ว่า กูจะไปบอกได้ยังไงวะลูกศิษย์กูมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านอ่ะ เขาก็ต้องการซื้อของดีๆดีที่สุดให้กับอาจารย์อ่ะ จะไปบอกได้ยังไงอ่ะ ถ้ากูบอกได้นะ กูจะให้มันซื้อโรลส์รอยให้กูไม่เอาหรอก บี เอ็ม โอ้โห สุดยอด นี่เอาไว้ของจริงเว้ย ของจริง และแพรรี่นี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระพยอม ผมก็อยากจะถามแพรรี่ว่าระหว่างหลวงพ่อพระพยอมกับหลวงตาสินทรัพย์เนี่ย ต่างกันตรงไหนวะ หลวงพ่อพระพยอมยังมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองยังมารักทักษิณรักพิธา ยังมาเกลียดทักษิณเกลียดพิธาอะไรของหลวงพ่อนั่นแหละครับ แต่หลวงตาสินทรัพย์ไม่เคยพูดเรื่องการเมือง หลวงพ่อพระพยอมก็เอาของมา ของเก่าๆของเสียแล้วก็เอามาซ่อม แล้วก็มาขาย เพื่อให้มีคนมีงานทำ กำไรส่วนหนึ่งก็เข้าวัดหรือเปล่า หลวงพ่อพยอมโดนซื้อที่ดินและโดนโกง โดนโกงนะ หลวงพ่อ พระพยอมก็เอาโฉนดที่ดินมาพับเป็นถุงขาย เวลาจตุคามรามเทพเขาโด่งดังทั่วประเทศหลวงพ่อพระพยอมทำมาเป็นคุกกี้ขาย หลวงพ่อพยอมหมิ่นเหม่กับความเชื่อของคน ผลักคนที่อยู่สายมูเตลู ผลักคนที่นิยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกไปให้ห่างตัวหลวงพ่อพระพยอม นั่นหรือครับกิจของสงฆ์ ส่วนหลวงตาสินทรัพย์นั้นพูดจาก็หมาไม่แดก แต่ก็มีคนเข้าเข้ามามีด็อกเตอร์มีนายพล มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เยอะแยะมากมาย มันไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดทั้งหมดนะครับคนเหล่านี้เขามีสมอง มันเกี่ยวกับการกระทำของพระรูปนั้นด้วย นะ ผมก็เข้าไปฟัง หลวงตาสินทรัพย์ให้มันยังไงวะทำไมมันมีคนนับหน้าถือตาวะ แม่ชีคนที่มอบ รถ บี เอ็ม ให้อ่ะ ก็บอกว่ามีวันหนึ่งมีคนมาขโมย ชามถ้วยหม้ออะไรเนี่ยของวัดไป มีคนมาขโมยไป แม่ชีก็เป็นทุกข์ ก็คิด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 ว่าจะทำไงดีวะ จะไปแจ้งความเอาตำรวจจับไหม จะต้องติดกล้องวงจรปิดไหม จะต้องทำอะไรคิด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  แล้วก็ไปฟ้องหลวงตาสินทรัพย์ หลวงตาสินทรัพย์บอก ดีแล้ววะ กูไม่ต้องไปทำทานที่ไหน อยู่ๆก็มีคนมาให้กูทำทานก็คือขโมย ชามถ้วยหม้อหายไป กูไม่ต้องไปแจกมันมาเอาไปเอง มึงมีหน้าที่อะไรแม่ชี มีหน้าที่หามึงก็หามาเสริมหามาเพิ่ม แล้วมึงก็ได้บุญด้วย ฮะ กูได้ทำทานมึงได้ทำบุญ ซื้อของเข้าวัด นะ แล้วผมถามว่าคนอย่างนี้พระอย่างนี้ผิดตรงไหนวะ ทำให้ผมคิดไปถึงว่า แพรรี่อิจฉาหลวงตาสินทรัพย์หรือเปล่าวะ มาคุยโม้ด้วยว่า ซื้อปอร์เช่ด้วยเงินสด นะ แน่จริงมึงสึกออกมาแล้วมาซื้อด้วยเงินสด มึงไปท้าทาย หลวงตาสินทรัพย์ ทำหอกอะไรวะ ฮะ อยากจะถามหน่อย มึงจะโม้มึงซื้อปอร์เช่เงินสดกูนะซื้อมาสด้าสอง ราคาหกแสน ห้าหมื่นบาทเมื่อสิบปีที่แล้ว กูยังไม่คุยเลย <laughs> กูยังไม่คุยเลยมึงแค่ซื้อไอ้ปอร์เช่กระจอกกระจอกไอ้ชิบหายมาคุย อ่ะ สรุปว่ามึงจะโม้ว่ามึงมีเงินไง มึงรวยอ่ะมึงเก่งไง มึงเจ๋งไง ใช่ป่ะ มึงจะซื้อปอร์เช่หรือมึงจะซื้อคอเฮลิคอปเตอร์มึงจะซื้อเรือยอชต์มันจะซื้อต้นตีนต้นมืออะไร ก็เรื่องของมึงแพรรี่ แต่มึงอย่ามาด้อยค่าหลวงตาสินทรัพย์ มึงจำได้ไหม มึงเคยมีปัญหากับหลวงตาสินทรัพย์และทนายอนันตชัยแจ้งความจับมึงอ่ะแล้วอยู่ๆมึงก็ไปจูบปากกันตอนไหนกูก็ไม่รู้ไปยืนคู่กันจัดการกลุ่ม เชื่อมจิต มึงอย่าคิดนะว่ามึงมีกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นแบ็คแล้วมึงจะรอด มีคนเชิดชูกรรชัยใครก็ไปกล้ายุ่งกรรชัยมีอันเป็นไปทุกคนทุกคน กูถามหน่อยกรรชัยมึงไม่มีสิทธิ์มีอันเป็นไปหรอวะ ฮะ มึงอย่าเอาอะไรมาข่มกันชิบหายคนดีไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้กูจะบอกให้ กูจะบอกให้ อะ พอดูแล้วคือว่ามึงเป็นคนดีทั้งคู่ใช่ไหม หลวงตาสินทรัพย์ก็เป็นคนดีแม่ชีก็เป็นคนดีแพรรี่ก็เป็นคนดี ทุกคนแม่งเป็นคนดีแล้วมึงมาด่ากันทำส้นตีนส้นมืออะไรวะ คนดีต้องมีมุทิตาจิตสิวะ โอ้โหเว้ยหลวงตาสินทรัพย์เว้ยแม่ชีแม่งมอบ บี เอ็ม ให้คันละเจ็ดล้านเว้ย โอ้โหสาธุอมุโนทนาจิต เออแม่ชีมันไม่ได้เอา บี เอ็ม คันละเจ็ดล้านไปให้นักการเมืองเร็วๆนักการเมืองชั่วๆรัฐมนตรีชั่วๆเพื่อจะวิ่งเต้นเอาตำแหน่งวิ่งเต้นเอา เอางาน นี่เขาให้ ให้พระที่เขานับถือ นะ พระพยอมก็ยังเคยบอกว่า รถของแกล้านกว่าบาทก็เรื่องของแกทำไมต้องใช้รถล้านกว่าบาทด้วยพระพยอม ซื้อมือสองสามแสนก็ได้หรือเปล่าวะ พอตอนนี้หลวงตาสินทรัพย์ให้ลูกศิษย์เอาเงินไปให้สามแสนหลวงตาสินทรัพย์เป็นคนดีขับรถเจ็ดล้านก็ไม่มีปัญหาอะไร มันเกิดอะไรขึ้นบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ต่างคนก็ต่างคุยโม้ว่าเป็นคนดีแล้วมึงจะทะเลาะกันทำส้นตีนทำสวรรค์ทำวิมานอะไรวะ คนชั่วอย่างพวกกูเนี่ย ไม่เคยรังแกใคร ไม่เคยด้อยค่าใคร มา กูยอมเป็นคนชั่วดีกว่าที่จะเป็นคนดีอย่างพวกมึง โอเค พูดแล้วแม่งก็ขึ้น จริงๆผมไม่ได้รู้จักหรอกหลวงตาสินทรัพย์เป็นการส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้ชอบท่านเท่าไหร่ แต่ดูเหตุการณ์แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่นะ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอะไรไปคือพวกมึงจะเป็นตำรวจโลกกันแล้วเหรอคอยชี้คนนั้นถูกคนนี้ผิดคนนั้นถูกคนนี้ผิดอย่างนั้นเหรอ จริงๆเหรอ ฮะโอเค หนังมันยังไม่จบหรอกพวกมึง หลายคนอาจจะต้องติดคุกติดตารางก็ได้ บางคนก็ไปเผลอข่มขืนเด็กก็ได้ บางคนก็ไปเผลอขับรถเมาแล้วขับรถชนคนตายก็ได้ มันไม่ไรแน่นอนหรอก นะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้เขียนหนังสือเรื่องธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้ว ก็จะ ไป จ้างโรงพิมพ์พิมพ์ก็จองกันมาได้สองร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวก็จะรวบรวมจะทำให้เสร็จก่อนเดือนสิงหาคมสิงหาคมจะเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กครั้งนี้แล้วก็จัดงานใหญ่ ถวาย พระพันปี นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด นอกจากผมจะด่าคนแล้วผมก็ยัง ช่วยเหลือคน แล้วก็เอาอาหารไปให้หมา สิ่งที่ผมทำสามสามเรื่อง หนึ่ง ด่าคนสองช่วยเหลือคนสาม ให้อาหารหมาทุกวันนะครับผม ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็คือกล้วยตากบางกระทุ่มครับ กล้วยตากนี่ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่หรอกครับห้ากระป๋องสองร้อยบาท ก็อยากจะช่วยคนบ้านๆที่ทำกล้วยตากขายนะครับผมติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ คุยสัพเพเหระหรือจะร้องเรียนเรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมยินดีช่วย วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ทุกท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน